ครับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับถ้าเป็นระยะแรกมักไม่แสดงอาการนะครับเราจะใช้การคัดกรองในสามส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือการซักประวัติเกี่ยวกับครอบครัวนะครับถ้าครอบครัวมีโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเช่นคุณพ่อหรือพี่ชายนะครับโอกาสเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับวิธีที่สองคือการตรวจร่างกายนะครับโดยการตรวจคลำต่อมลูกหมากทางทวารหนักนะครับหากพบก้อนแข็งผิดปกติก็จะสงสัยเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นนะครับส่วนวิธีที่สามนะครับคือการคัดกรองจากเลือดที่เป็นตัวเฉพาะที่คัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากครับที่เราเรียกว่า พี เอส เอ ทั้งทั้งสามส่วนนี้หากมีจุดใดจุดหนึ่งผิดปกติและชวนสงสัยนะครับควรปรึกษาแพทย์ซึ่งคุณหมอจะนำไปสู่การเก็บชิ้นเนื้อนะครับเพื่อการวินิจฉัยต่อไปนะครับในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกนะครับหนึ่งในนั้นคือวิธีการผ่าตัดนะครับมีสามวิธีหลักๆนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือการผ่าตัดเปิดช่องท้องนะครับซึ่งจะมีแผลใหญ่และค่อนข้างเจ็บแบบที่สองนะครับเป็นการส่องกล้องนะครับแต่จะใช้เครื่องมือที่มีขนาดเล็กเข้าไปการผ่าตัดแผลเล็กบาดเจ็บน้อยนะครับแต่ปัจจุบันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับไปสู่การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้มีความแม่นยำในการผ่าตัดช่วยเก็บโครงสร้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับมะเร็งไว้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อหลังผ่าตัดผู้ป่วยจะได้ฟื้นตัวเร็วกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องการคุมปัสสาวะหรือสมรรถภาพทางเพศในอนาคตนะครับ